ไป สวัสดีครับคุณคุณ ผมคิดเหลนะครับบ้านสวนสวีเดนกับแม่หอมครับ วันนี้พาคุณคุณมา ชมสวนนะครับ ตามผมมานะครับมาดูว่าพวกเราจะ ทำอะไรบ้างให้ เอฟ ซี เพลินๆตอนนี้ ผมก็จะไปกินอาหารนอกบ้านครับ อาหารของผมอยู่ในเรือนกระจกครับผม มีความสุขมากเลยจ้าพี่น้องจ้าวันนี้อากาศแปดองศาที่บ้านสวนสวีเดนนะคะ แปดองศา สุดติงกระดิ่งขี้เหร่เลย มาเปิดร้านอาหารแล้วครับคุณคุณ ดูซิมีแมงไหม ย่า โอ้ยสุดยอดเลยจ้าวันนี้อากาศฟินมาก อ้าว วันก่อนก็หยิบธงชาติสวีเดนมา สองอันนะคะอ่าพ่อทำจอบให้ใหม่นะคะคือ มันคลอกแคลกค่ะ ก็เลยทำให้แน่นหนาขึ้นนะคะโอ้ยพี่น้องจ๋า ฟินมากกับบรรยากาศ เราจะเอาธงชาติ มาเปลี่ยนตรงนี้นะคะอันนี้เป็นของปีที่แล้วจ้า นี่นะคะ เกาะตะปูขาดอีล่องอีแรง เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ฮ่าได้ธงชาติใหม่ให้พ่อโบแล้วครับ คุณคุณครับผมอิ่มแล้วผมก็อยากจะพาแม่เข้าป่ากระเทียมครับ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศในสวนเรายัง แต่ว่าเรายังจะต้องมีอะไรทำในสวนอีกเยอะแยะเลย น้ำของเราก็เต็มอ่างเต็มไหนะคะพี่น้อง ตามขี้เหร่ไปตรงนี้ไปดูดอกไม้ ขี้เหร่พาคุณคุณไปดูดอกไม้สิลูกมาครับคุณคุณ หนูจะพามาดูดอกทิวลิปหรือว่าดอกทูนพรนะครับ นี่ โอ้ดอกตุมๆมาเยอะเลย จะออกนอกรั้วเหรอลูกฮะพาคุณคุณไปเก็บผักอีกแล้วครับ ฮ่ายังไม่ถึงเวลาครับ เดี๋ยวไปเปิดประตูให้เขาก่อนจ้ะ ชอบบรรยากาศนอกสวนนะ เมื่อวันก่อนเราพาเราเราพามาเก็บผักชีล้อม อยากออกอยากออก เสียงน้ำซัดซ่าอยู่ที่สวนเปี่ยมสุขพี่น้องบรรยากาศสุดฟินฟินมากๆนี่ ไปออกไปเลยลูกฮ่า นอนเล่นอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวแม่พาคุณคุณไปดูดอกไม้สวยก่อนจ้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนทางตอนใต้นะคะเราอยู่ทางสโกนนี่ค่ะ จะเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า อากาศปรวนแปรเป็นอย่างมากจ้ะ ฟังเสียงนกได้ยินเสียงน้ำนะคะชื่นชม อยู่กับธรรมชาติค่ะ มีความสุขมาก มากินบรรยากาศฟินๆที่บ้านสวนสวีเดนไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากที่อุดอู้อยู่ในบ้าน สองสาม วันจ้ะ อากาศปรวนแปรเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้มีแสงแดด อากาศอยู่ที่ แปด องศาฟินมากค่ะ แต่เราก็จะต้องรีบเก็บภาพก่อนที่อากาศจะปรวนแปร บางครั้งก็มีลูกเห็บ หิมะปนฝนอย่างเงี้ยค่ะ ภาพดินฟ้าอากาศไม่ เอ่อเป็นที่ไว้วางใจจ้ะ ฟังเสียงนก บรรยากาศฟินมาก ส่งเจ้าคิลเหลออกนอกรั้วนะคะ ให้เข้าไป ฟินๆในบรรยากาศนอกรั้ว วันนี้เราจะพาทำอะไรบ้างนั้น ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ชื่นใจชื่นใจ ตื่นเต้นจนหายใจแทบ แบบติดๆขัดๆนะพี่น้องแบบว่าอากาศมันฟิน แบ่งปันความสดชื่นมาถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่บ่นว่าร้อนๆจ้ะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะแลกเปลี่ยนอากาศกันได้เนาะ ทางสวีเดนก็หนาวเกินจ้ะปีนี้ <laughs> เดี๋ยวเอา เหยื่อไปให้น้องปลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาชมรั้วชมสวนวันนี้มีจุดหลายจุดเลยค่ะ ที่จะมาแบ่งปันความสดชื่นกับพี่น้องกันนะคะ จ้ะนี่คืออาหารของน้องปลานะคะ กินเข้าไปแล้วก็เขาก็จะมีตัวสวยหลากหลายสีแบบนี้ ตามมาเลยจ้า เห็นไหมคะ เมื่อกี้มีแสงแดดอยู่แมบๆ <laughs> ตอนนี้ก็ เมฆมาบดบังอีกแล้ว อ่า เชอรี่ของเรานะคะ เชอรี่หรือว่า เชิดแบ้ค่ะ นี่คุณเลมโบ้ก็เอาระฆังมาแขวนตรงนี้เหมาะเลยหูลูกๆตัวแดงเลย อ่ะ รีบๆส่อง รีบๆดู รีบๆดูค่ะ ว้าว รออาหารแล้วลูก อืม มาแล้ว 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 บรรยากาศสุดฟิน บัวของเราใกล้จะพ้นน้ำแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่า แล้วดูดอกไม้สีเหลืองของเรา ดอกไม้น้ำหรือว่าคนไทยเขาพาเรียก เอ่อ ใบบัวบก สวีเดน ใบบัวบก เดี๋ยวดูค่ะ เมื่อกี้เดินมามืด <laughs> พอมาถึงตรงนี้ มีแสงแดดอีก อ่า ดูต้นเชอรี่อีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เราใกล้จะเห็นดอกเขาแล้วนะคะ เราปลูกเข้ามาสามปีแล้วนะคะ แล้วดูค่ะ ซากแห่งความเหนื่อย <laughs> หน่อผักบุ้งฝรั่งจ้ะ อู้ ว้าว นี่จ้าพี่น้อง บ่อพักน้ำด้านบนของเรานะคะ สองปีกว่าจะได้แบบนี้นะ เฮ้ ว้าว นี่ค่ะ ใบบัวบก จำชื่อไม่ได้ว่า เป็นใบอะไรในภาษาสวีดิชนะคะ คือถึงช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีพิษ ตามที่แม่ย่าบอกนะคะมีพิษทั้งรากทั้งใบทั้งดอกค่ะ หอมก็เลยจะไม่ค่อยแตะต้องมันเท่าไหร่ <laughs> ถึงแม้ว่าในช่วงระยะหนึ่งมันกินได้แต่หอมก็กลัวค่ะ ไม่กล้าไม่กล้า เอ่อใบ จัสมินจัสมินหรือว่าดอกมะลิสวีเดนนะคะ ปีนี้แต่งเขานะคะแต่งให้พุ่มเขาอยู่ในระดับ ที่โน้มโน้มไม่มากปีที่แล้วนี่แบบว่าปล่อยธรรมชาติเวลาเขาดอกหนักๆมาเขาโน้มถึงบ่อน้ำเลยจ้ะ อันนี้ก็ได้ดูแลเขานะคะดอกไม้ ชื่อดอกแน่วะหรือไงเนี่ย <laughs> เป็นดอกไม้ที่เขาจะบานในช่วง midsommar นะคะ mid ก็คือกลางนะคะ sommar ก็คือ เอ่อ summer หรือว่ากลางฤดูร้อนนั่นแหละที่นี่เขาก็จะฉลองกัน ในเทศกาลนี้นะคะที่สวมมงกุฎดอกไม้ในทุกๆปีจ้ะ โอ้ยบรรยากาศ ขอฟินก่อนนะพี่น้องจ๋า ขอฟินก่อนค่ะเดี๋ยวดอกแอปเปิลต้นใหญ่เริ่มมาแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือปลูกไว้ให้ นกแล้วก็เอาไปหว่านให้สัตว์ป่าจ้ะเพราะว่ามันรสชาติหวานแล้วจืด <laughs> แอปเปิลแอปเปิลมันจะอร่อยมันต้องมีรสเปรี้ยวนิดๆจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเอา อาหารปลาไปไว้ในเรือนกระจกก่อนจ้ะพี่น้องแล้วไปดูว่าเราจะพาพี่น้องชม อะไรบ้างจ้ะวันนี้ฟินมาก มีความสุขมากๆเลยจ้ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะแล้วก็ ท่านที่ชอบบรรยากาศบ้านสวนแบบนี้นะคะรับบรรยากาศ ฟินๆไปพร้อมๆกันจ้ะ อันนี้มันเป็นเพียงเริ่มต้นนะพี่น้องถ้าถึงช่วงฤดู ที่เขาเจริญงอกงามเบ่งบานจริงๆแล้วมันจะสวยงามกว่านี้จ้ะ อ้าวมาอีกแล้วลูกโอ้โหกินไปชามแรกนี่จ่ายตังค์หรือยังครับนี่ อ่า เจ้าคิลเหลนายแบบ ของ เอฟ ซี <laughs> คุณน้าหนูพวงของหนูบอกว่า นายแบบรูปหล่อพ่อรวย พ่อรวยจริงๆครับรวยน้ำใจครับผม แมวยักษ์ของพี่เอลงสมบูรณ์จ้ะ ผักแมงดานะคะหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่ามิ้นแต่นะคะมีอยู่สามสายพันธุ์นะคะ ตะปอกเนี่ยค่ะเพราะว่ามีของผักกาดหอมของคุณเลมโบ้แล้วก็ของแม่ย่าจ้ะ ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ ในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า gräslök นะคะ gräs ก็คือ หญ้าค่ะ lök ก็คือพวกต้นหอมต่างๆนะคะที่มันขึ้นหน่อมาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเลยเขาเรียกว่า lök นะคะ นี่ เอ่อกวางตุ้งค่ะ หดไปหมดแล้วเพราะว่าเจอหนาว ค่ะ radish ก็เริ่มขึ้นมาจ้ะ Jordgubbar นะคะสตรอเบอรี่จ้ะ ตามที่บอกนะคะ ขึ้นมางามจ้ะพร้อมกับหญ้าก็งามเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปีที่แล้ว เราปล่อยหญ้าให้เป็นเม็ดแห้งแล้วมันร่วงหล่นพี่น้องจ๋าเนี่ย งานเราจะเข้าอีกหนักด้วยนะคะ งานนี้ <laughs> กว่าจะได้กินสตรอเบอรี่เล่นเอาพี่เดี้ยงเลย จ้ะนี่ก็คือ rödlök och gul lök นะคะ หอมใหญ่ แล้วก็หอมแดง ขึ้นมาแล้ว ลูกชายก็ อยากจะให้พาออกนอกสวน นี่ ในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า vinbär นะคะ Vinbär หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า kurlent นะคะ นี่แมลงภู่ผึ้งมาแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้วลูกๆ <laughs> วันนี้พาชมสวนนะ นี่จ้ะ Kurlent นะคะ เป็นสีแดง อันนี้จะ röd kurlent ค่ะ ส่วนนี้เป็นสีดำนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะ สีดำก็คือ svart kurlent เอ้ย svart vinbär ก็คือ เอ่อ kurlent สีดำอ่ะ นะคะ สีดำจ้ะ หอมมากค่ะ เนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าสีดำหรือสีแดงให้ลูดแบบนี้นะ ลูดแล้วก็ดม หอมค่ะ สีดำจะหอม สีแดงไม่หอม โอ้ย ฟินคัก ฟินคัก <laughs> ฟินคัก ฟินคัก มาแล้วค่ะ Rabarber นะคะ Rabarber หรือว่า rhubarb นะคะคนไทยก็พาเรียกว่าบอนเปรี้ยวจ้ะ นี่วันก่อนเรามาย้ายเขานะคะ ย้ายผักป่า <laughs> ไม่ให้มันเป็นกลุ่มก็คือ ängssyra äng äng ก็คืออทุ่งหญ้านะคะ syra ก็คือเปรี้ยวนะคะ ผักเปรี้ยวในทุ่งหญ้า คนไทยพาเรียกผักติ้วฝรั่ง Krusberry จ้ะ ที่นี่เขาก็เรียก krusbär เนาะคำว่า bär ก็คือเบอร์รี่นั่นแหละ ภาษาสวีเดนก็จะเพี้ยนๆนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ hallon นะคะ ปลูกเองค่ะ แต่ไม่ได้งามเท่าที่ขึ้นเองริมรั้วนะคะ มาเป็นดง ลูกใหญ่แบบนี้ด้วย เอ่อบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ในฟาร์มนะคะ ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ในป่าที่เราเก็บแล้วขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาจะปลูกค่ะ แล้วก็ได้ต้นมาจะเฉาจะเหี่ยว ใบร่วงก็ไม่ว่านะคะ ขอให้รากเขาติดปีหน้าเราพอจะได้ชม นะคะ อันนี้ปลูกเอาไว้สาธิตให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านทราบนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบว่าบลูเบอร์รี่มันมีแบบปลูกแล้วก็ในป่าจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ currant นั่นแหละ svart currant หรือว่า vinbär สีดำนะ หอมปลูกเองนะคะ อันนี้เริ่มปลูกตั้งแต่ยังไม่มีจอบนะ จอบที่ใช้อยู่นั่นก็คือคุณเลมโบ้เขาทำมาจากพั่วนะพี่น้อง ค่ะ ย้อนดูคลิปได้นะคะ ขุดจนด้ามหักไปหลายอันค่ะ สร้างแปลงสวนขึ้นมาขนาดนี้แต่ว่ายังไม่ได้ใช้จอบจริงค่ะ <laughs> บางท่านบอกว่าให้เอามาจากเมืองไทย มันหนักค่ะ <laughs> ชอบเอาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมามากกว่านะคะ จอบนี่ก็คือคุณเลมโบ้เขาก็ดัดแปลงให้ได้จนใช้ได้ขนาดนี้จ้ะ จ้า อันนี้คือ Rose de Didron นะคะ กุหลาบพันปีจ้ะ ถ้าหิมะไม่ตกมาหรือว่าหนาวไม่จัดนะ เราจะได้ชมดอกเขานะพี่น้อง นี่จะดอกสวยมากค่ะ เราปลูก ปีที่แล้วจ้ะ ก็ได้ชมดอกปีที่แล้วแหละ เพราะว่ามันมีดอกมาตั้งแต่ที่ เราซื้อมานะคะ แต่อันนี้คือเป็นดอกที่ ที่เรามาดูแลเขาใหม่นะเขาจะเป็นพั่วเป็นพวงแบบนี้นะคะ กีบเขาก็จะออกมาคล้ายๆกับดอกบัวจ้ะ สำหรับกุหลาบพันปีนะคะ จ้ะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยมา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีสดสีบานเย็นเลยนะคะ หวังว่าคงจะได้ชมดอกเห็นไหมคะ ถ่ายไปถ่ายมามีแสงแดด แล้วก็เขาก็จะแอบงาม เพราะว่าตรงนี้เป็นดินอินทรีย์นะคะ ที่ลูกชายกับเพื่อนเขาลากมาให้ปีที่แล้วจ้ะ เราเหลือเราก็เอากองไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นดินขุยตุ่น เราสามารถที่จะ เอาผสมหรือเอาไปพรวนดินตามต้นไม้ต่างๆได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดินธรรมชาติของที่นี่ ที่นี่ก็คือจะเป็น ดินทราย นะคะ ทรายล้วนแล้วก็ปนหินแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาหิน แล้วต้องระวังด้วย เพราะว่าตุ่นมัน มันขุดขึ้นมา มันก็มีเศษกุ้งเศษแก้วขึ้นมา ทำสวนก็ต้องระวังไปด้วยล่ะค่ะ ค่ะ บางท่านบอกว่าปลูกพืชผักงาม เพราะว่าดินดี คือดินที่นี่ไม่ได้ดี อย่าเป็นดินหินดินทรายแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเหมาะกับมันฝรั่งแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ผสมดินพวกนี้นะคะ เออ การขุด ขุดที่ทำเรือนกระจกนะ อุ้มหินกันไม่ไหวอะพี่น้อง หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้มันจะได้กินเลยภูเขาหินขนาดนี้นะคะ แล้วก็สร้างแปลงผักขึ้นมาจาก จากดินอินทรีย์ ที่เป็นดินจาก กอง กอง กองเศษอาหารที่เราฝังดินไว้ทุกๆปีนะคะปีนี้ก็ใกล้จะจะฝังดินได้อีกแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่มเต็มถังนะคะ แล้วเราก็ขุด เอามาผสม ลง ใต้ต้นมงต้นไม้แปลงพุงแปลงผักต่างๆนะคะ นี่เวลาเรานั่งในบ้านเราจะรู้เลยว่าลมแรงหรือลมไม่แรงนะคะเราจะดูจาก ธงชาติทั้งของสวีเดนแล้วก็ของไทยนะคะ น้องจ๋าเดี๋ยวไปดู ดอกทิวลิปกันค่ะมาแบบสีสดมาก ถึงจะมีไม่มากแต่ก็ชื่นใจจ้ะ แล้วดู เนี่ย สีเขาจะหวานมากนะคะ แล้วเรามาพรวน ดินเป็นขั้นบันไดเห็นไหมคะน้ำเขาก็จะมาพัก อยู่ตรงนี้โอ้โห ดูค่ะ โอ้ ตุ่มๆมาเยอะเลย รอสักแป๊บเดียวค่ะ ชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยวไปชมดอกใกล้ๆกันค่ะ มีกี่ดอกเนาะ สีเหลืองค่ะ กูล นี่ก็เหลืองจ้ะ เหลืองก็คือกูลนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู โรซา สีชมพูโรซานนะคะ มานี่ก็เหลืองอันนี้ก็น่าจะเป็นสีแดง สีแสดค่ะสีส้มหรือสีแสดนั่นแหละโอรานนะคะ โอ้ยอันนี้มาสวยเลยค่ะพี่น้อง เฮ้ย สีอะไรเนี่ย สีแดงเหรอ สีชมพูถ้าแดงก็คือเรด ชมพูก็คือ โรซานะคะ นี่ เริ่มมานะพี่น้องค่ะว่าไป ถ้าชุดนี้บานนะ จะสดชื่นมากๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็น น้ำบาดาลนะคะ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างมุมนี้ผักกาดหอมตั้งไว้เป็นจุดรีวิวนะคะตรงใต้ต้นเรินแบ เรินแบก็คือเป็นผลไม้ที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงเราก็เก็บเอาไว้ทำอาหารเช้าในทุกๆเช้าที่คุณเลมโบ้ จัดให้ทานนะคะ Rönnbär มีรสชาติขมเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ฝาดนะคะ เขาบอกมันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงแต่ว่า ฝรั่งบางท่านไม่ชอบเนื่องด้วยรสชาติของมันมันไม่ไม่อร่อยจ้ะแต่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย สูง แถมยังใบสวยด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็น ต้นไม้ใบสวยแบบว่าจุดจุดโฟกัสเลยค่ะตรงนี้นะคะ สำหรับ ในช่วงฤดู höst หรือว่าในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะเราเพิ่งชมเขาไปไม่นานค่ะ แล้วเขาก็ ใบร่วงหล่นลงพื้น จากนั้นก็ผลิขึ้นมาใหม่ มันหมุนเวียนไปไวมากจ้ะ จุดรีวิวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาก็คือเอ่อ ดอกซีเลนนะคะที่เราไปขุดมาจากป่าก็จะพูดอยู่บ่อยๆเนาะรั้วสวนมันก็ไม่ได้มีมากมาย ค่ะก็มีวนไปเวียนมาค่ะแต่ว่า มันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลาและสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เปิดโอกาสให้กับหลายๆท่านที่เพิ่งติดตามชม คลิปติดตามชมช่องนี้นะคะอีกหน่อยจะเป็นสีม่วงเป็นพวงนะคะหอมก็ไม่แน่ใจว่าคนไทยพาเรียกดอกอะไรแต่ภาษาสวีดิชเขาเรียกว่าดอกซีเรนค่ะ จะ อีกหน่อยเราก็จะได้ชมดอกแอปเปิลนะคะเขาก็จะสะพรั่ง สีขาวสีชมพูนะคะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะตุ่มๆขึ้นมาจ้ะก็รอแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแอปเปิลตามฤดูกาลนะคะ แต่ต้นนี้เป็นแอปเปิลในช่วง winter นะคะเป็นแอปเปิลในช่วงฤดูหนาว จะดอกไฮยาซินของเราก็ยังพอให้ได้ชื่นชมนะคะนี่มาแล้วพี่น้องที่เราปลูกเขานะ ตอนแรกหอมคิดว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบว่าไม่ค่อยสวยเลยขึ้นมาสวยแล้วนะคะ จะคล้ายๆต้นดั้งเดิมของเขาค่ะ ต้นที่เราเก็บมาจากป่านะ บรรพบุรุษทิ้งกระถางเอาไว้ ค่ะไม่รู้รุ่นไหนรุ่นไหนค่ะเขาก็คงจะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่ค่ะหอมก็เลยไปเอามาปลูก เมื่อสองปีที่แล้วนะคะเราก็ได้ อ่าเป็นจุดรีวิวเล็กๆให้พี่น้องได้ชมนี่แหละ กุหลาบเถาที่แม่ย่าซื้อให้วันคล้ายวันเกิดของคุณแลมโบ้น่าจะสองปีที่แล้วนะคะ เราก็สร้างซุ้ม ให้ตรงนี้ใบเริ่มแตกมาแล้วจ้ะ นะคะปีที่แล้วมาสวย จากซุ้มประตูลับแลนะคะจากเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นประตูล้างๆอยู่ นี่ค่ะ ใบแตกขึ้นมาแล้วค่ะในส่วนที่ เป็นเป็น เป็นอะไรนะเป็นลูกเป็นเป็นผลมันนี่ก็คือมาจากดอกของปีที่แล้วแหละ นะคะ ปีที่แล้วแบบว่าเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผลไม้จนไม่มีเวลาจะรีวิวเลยทั้งๆที่มันก็สวยมากจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้มาดูแปลงป่ากระเทียมของเราจ้ะกระเทียมป่าในสวนนะคะ ที่เราปลูกมาสามปีเราได้ขนาดนี้ภูมิใจมากจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านล่างนะคะชื่นชมแบบว่า จุๆกันเลยจ้ะวันนี้นะคะแต่เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่า ผักกูดของเราแบบว่าขึ้นมาแบบเฉา ทุกต้นทุกกอเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราก็รอรุ่นต่อไปเพราะเขาจะขึ้นมาหลายๆรุ่นจ้ะ โหแล้วดูนู่นค่ะ กระเทียมป่านะคะขึ้นมาเต็ม ค่ะเนี่ยค่ะ ก็ยอดกำลังน่ากินน่าจะพาพี่น้องมาเก็บรุ่นที่สองนะคะแต่ว่าไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่า มันมันช้ำมันเฉาจาก อากาศหนาวนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างกันจ้ะ ภูมิใจที่สุดก็กระเทียมป่านี่แหละค่ะในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่ารอมเลิกนะคะ เนี่ยค่ะเรามาดูกัน ก็เก็บได้นะถ้าพูดถึงจะเก็บโหเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้อง ยังไม่เก็บค่ะเขายังไม่เขียวสด เนี่ยค่ะ ดู ผักกูดค่ะช้ำหมดเลย เช้าหมดเลยจ้ะถ้าถ้าเขาเขียวๆมานี่แบบว่าพรึบพรับนี่นะคะตรงนี้เป็น ทางขั้นบันได อันนี้ก็ข้ามไปข้ามมาเราไม่เก็บเราใช้เป็น ที่กั้นดินเป็นขั้นบันไดนะคะ ก้าวขึ้นไปด้านบนโน้นจ้ะ ที่ใบแหว่งๆก็คือเรามาเด็ดเขานะคะ เรามาเด็ดเอาแต่ใบไปทำกุ้ยช่ายวันก่อนอันนี้ก็เด็ดได้นะคะเดี๋ยวเด็ดได้ แล้วก็มีร่องทางเดินนะคะหลังจากที่เรามาแยกเขา นะคะ ใบไม่ค่อยสวย แปลงเก่านะ เพราะว่าเรามากวนเขาแล้วเราก็มาเด็ดเอาใบไปทำอาหารแบบนี้นะคะแล้วดูค่ะ แปลงใหม่พี่น้องเอ้ยภูมิใจจริงๆดูค่ะ ในกลุ่มนี้ก็ร้อยร้อยห้าสิบกออ่ะร้อยห้าสิบกว่ากอค่ะ แล้วก็มากลุ่มนี้อีกนะคะ เนี่ย แล้วเริ่มมาดอกจ้ะพี่น้องดูค่ะนี่ เนี่ยใบเราเด็ดได้นะคะ เราไม่ได้เอาก้านเอาใบไปทำกุ้ยช่ายได้อีก หลายรอบอยู่ อืม วันนี้จัดคลิปให้ชมแบบยาวๆอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าจะพาขึ้นไปดูดอกไม้ด้านสวนสร้างสุขแบบอลังการมาก เอาไว้เป็นคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ นี่จ้ะโอ้ยฟินฟินฟิน น้องเอ้ย ภูมิใจที่สุดก็คือฝรั่งเขาช่วยขุดฝรั่งเขาช่วยขับรถไปไปเอานะเราไม่ได้ทำโดยพละการจ้ะ และที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณเพื่อนคุณเลมโบ้นะคะ ที่เขาโทรมาบอกเมื่อสองปีที่แล้วมั้งคะบอกว่าให้รีบไปเอากระเทียมป่านะจะเอามาปลูกก็ได้ ให้ไปเอามาเพราะว่าเขากำลังจะไถทิ้ง เขาจะเริ่มทำสร้างโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย ได้กระเทียมป่ามาไว้ ในจุดที่ ฝรั่งงงก็แล้วกันจ้ะ อย่าว่าแต่คนไทยฝรั่งงงแม้แต่ครอบครัวคุณเลมโบ้นะคะ คุณย่านี่ทึ่งมากจ้ะ ภูมิใจภูมิใจ ไม่เบื่อไม่หน่าย <laughs> ชมกันยาวๆก็ยังได้จ้ะ คิดถึงน้องออรอนน้องโนรานะ เนี่ยเราเดินได้อันนี้ก็ที่บอกว่าเหลือๆอยู่เราก็ยังไม่มีเวลามาลงเขานะวันนี้ก็ดินอ่อนๆแฉะๆตรงนี้เราปลูกเขาปีที่แล้วนะคะ แต่เราก็มาตัดเอาใบไปทำกุ้ยช่าย นะคะคุณแลมโบ้ก็เก็บไปทานที่ทำงานบ่อยนะ เนี่ยค่ะ ดูดู โหแล้วดูกอนี้พี่น้อง กอนี้ค่ะ อลังการงานกระเทียมป่า จ้ะเราย่องไปดูผักเสี้ยนกันค่ะ ต้องขอขอบคุณแม่ขวัญสวีเดนนะคะกูรูผู้รู้เรื่องผักป่ากินได้กินไม่ได้นะ หอมก็ถามอีกครั้งหนึ่งว่ามันใช่ไหม มันก็ใช่นะคะ แล้วก็แม่ขวัญสวีเดน ช่องนี้เป็นช่องที่มี พระคุณของช่องเล็กๆผักกาดหอม เพราะว่าช่องแม่ขวัญสวีเดนเป็นช่องที่อุปถัมภ์ช่องเล็กๆของผักกาดหอมให้มีวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะมีโอกาสจะตอบแทนพระคุณค่ะแต่เราก็อยู่ห่างกันประมาณหกร้อยกว่ากิโลนะคะ ถ้ามีวาสนาต่อกัน <laughs> เดี๋ยวจะไปหาแม่ขวัญกับสามี ของเธอนะคะรวมถึงลีโอแล้วก็เปเล่ด้วยค่ะ ติดตามตลอดนะคะขอบพระคุณที่ช่วยกรอกเอ่อเอกสาร สำคัญต่างๆจงได้รับเงินจาก YouTube นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณไปถึงคุณพี่นีรนุชแสงจันทรานะคะ เอฟ ซี ของแม่ขวัญสวีเดน ที่ทำให้ผักกาดหอมได้ ติดต่อแม่ขวัญสวีเดน ด้วยตนเองนะคะขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ทุกคนค่ะ นี่ดูผักกูดค่ะแป๊บเดียวนะคะ นี่เขาบังหินอยู่นะ ลมไม่ถูกมากเดี๋ยวอีกหน่อยค่ะจะพลืบเลยค่ะเคี้ยวขจี นะคะก็เป็นจุดรีวิวให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะคะที่คิดจะ เริ่มปลูกเริ่มสร้างนะคะเอาผักป่ามาไว้ ในรั้วในสวนค่ะ ได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ มันภูมิใจมากจ้ะพี่น้อง เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะคะเรื่องพืชผักแล้วก็ฝรั่งเขาก็กินค่ะแล้วก็เก็บตามฝรั่งด้วยนะคะคนไทยพาเก็บด้วยนะคะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้ค่ะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านค่ะตั้งใจ สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับคิดเหลเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย